ไงหนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่พี่อยู่ไหน
stream ละ stream ละส่งลิงก์ให้เรนนี่หน่อย
ว้าว My sugar daddy หัวใจโยกิโลไฮ มันแชร์ยังไงแล้วนะ อ๋อ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแชร์ลิงก์ไปที่ พี ซีประเทศก่อน
อ่ะตำรวจตำรวจสี่แล้ว
แต่เราอย่าออกนะ
ออกปุ๊บเปลี่ยนเลยนะ
ออกปุ๊บเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนประเทศเลยนะ เราจะเปิดเพลงหน่อยไหม
ได้รถอยู่พาวนี่ว่า
เฮ้ยชอบจังเลยน่ารักดีอะชุดนี้อะ
มาเร็ว
โอ้คุณนูนได้สองหมื่นเหรอ
ชนะการเดิมพัน
<laughs>
ฮิฮิ ฮิฮิฮิ ฮิ ฮิฮิ
แต่เอาจริงๆหนูก็เคยโดนล้อเรื่องนามสกุลนะ
ฮิฮิฮิ ฮิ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  ฮิ ตำราอาวุธนี่มันโดนยึดเปล่าวะไม่น่าโดน
อืมไม่มั่นใจแฮะ ไว้เดี๋ยวพี่แวะอีโคโนมี่ก่อนนะ หนูแปะให้หนูปักให้หนูมาร์คให้
หนูมีน้อยให้ ไหนเพลงอ่ะเพลงไม่มาเลย
อาจจะฟังเพลงอะไรดีคะทุกคน และแน่นอนว่าอ๋อเพลงอะ
ญี่ปุ่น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 
โอ้หนูไม่เอาอ่ะ
ทำไม โอเค อะไรวะ ไอ้เราเข็มขัดเว้ย
เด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 เฮ้
ขายยังขายยัง
รู้ไหมเพลงอะไร
ขายยัง
ยังเลย
อันนี้ภาษาอะไรวะเกาหลีปะ
ใช่ พี่รู้ไหมเพลงอะไร
ไม่รู้
อุ้ยเพลงนี้มันฮิตมากเลยนะตอนหนูอยู่ประถมอ่ะปสี่เอ้ยปห้าปหกอ่ะ พี่น่าจะอยู่มหนึ่งมสอง
ไม่เคยได้ยิน
พี่ลองฟังเรื่อยๆกัน
อันนี้เดี๋ยวนี้จะพาไปต่อเทรดโอเวอร์นะครับทุกคน
เฮ้ นึกออกยัง เยับ
เคยได้ยิน
เฮ้ยมันฮิตมากเลยนะตอนนั้นจะต้องใส่หมวกอะไรนะที่มันมีปีกอ่ะแล้วก็แบบเต้นเพลงนี้อ่ะ ยุคหนูตอนนั้นมันฮิตมาก ใครไม่เต้นนี่แบบเชยมากเลย หนูไม่มีคลิปละ <laughs> นี่
ประชากรกี่คนเดี๋ยวนี้ดูซิ มาเฟรมเรทที่แม็กตกเหลือห้าสิบแปด แชร์จอปะวะไม่แชร์จอ ตกได้ไงวะ ผี
หนูหาว่า ผู้หญิงร้องเพลงนี้ภาษาไทยไม่เจอเอาอันนี้ละกัน อันนี้มาทำอะไรเอ่ยอ๋อ
เร็ว
เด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  ไม่เดี๋ยวนะในตัวหนูมีวะเนี่ย
ฝากของด้วยมาเดี๋ยวจะฝากอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อโอเคในตัวมีอยู่เลย
เอาไป ใส่ไฟด้วย
อือฮึ
เฮ้ยพี่ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะลืมละ ทำงานดำกันหรือเปล่า มาดูดิ ทำงานดำกัน
ใช่ ใช่
เอาไปเก็บเร็ว จอดแล้วเบิกไว้เลย
โอเค
เฮ้ยรถอะไรครับพี่โอ้
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
อันนี้รถโลวะไม่วะ ไม่รู้อ่ะรถใคร มีน้อย React Member Level สี่
พี่ชายครับ
ครับ
อันนี้พอจะรู้ไหมครับว่าแบบเขาจะมีอันนี้ไหมที่ขายแบบตลาดรับฝากขายของอะไรเงี้ย
อ๋อตั้งร้านเหรอ
ใช่ครับเขามีที่แบบที่ตั้งร้าน
มันมันมีบัตรขาวอยู่แต่ไม่รู้มันตั้งตรงไหนอ่ะ
โอเคครับผมครับ
ครับ แกงส้ม คุณน่ะดื้อตรงไหน เด็กดื้อมาสอนเหินโอเวอร์ครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนเหินโอเวอร์นะ
อืมใช่ครับใช่ใช่
ทุกคนดูให้ดีนะครับว่าเดี๋ยวดื้อจะมาสอนเหินโอเวอร์ เราต้องการสายไฟ
มาหนูสอนพี่ก่อน
ขอร้อง
โอ้โห
ขอร้องแบบรอบหนึ่งไม่ต้องสอน
โอเค
มันไปทางไหนวะนี้หรอ จำทางไม่ค่อยได้เลยเหินโอเวอร์ ซ้ายตรงนี้ป่ะ
ไอ ใช่
ยังไงอ่ะทำไมมันคว่ำเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ลงทางไหนเนี่ย ขอใหม่ขอใหม่
อืม
มัน <laughs> มันไม่น่าใช่แบบนี้นะ
มันก็พอได้อยู่นะ
ไม่มันไม่น่าใช่มันต้องไม่ชนอย่างนั้นดิ
<laughs> ลองฝึกใหม่ดีแล้วก็ได้
มีแต่เหินนี้แหละที่น่าจะเล่นได้เนี่ยโฮเวอร์เนี่ย เหินอื่นไม่ขึ้นเลย
พี่ชะลออ่ะ
เอาไว้มันไม่ชะลอเออมันไม่ชะลอ
โอ้
เฮ้ยพี่ครับสอนเหินนะครับพี่พี่สอนนั้นนะพี่
เจ้าชน
โอ้โห เนี่ยมันยังไงอ่ะมันทำไมมันติดตรงนั้นน่ะ คนอื่นไม่เห็นเป็นเลย ขอดูเขาหน่อยดิ
นี่พี่
หืม
พี่ขับไป พี่เอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิ
อ่ะ
อ่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆ
แล้ว
ตรงไป แล้วเดี๋ยวพี่ชะลอก่อนนะอ่ะไม่ไม่พี่เออไม่ไม่ไม่ ไม่พี่เห็นต้นมะไอ้ต้นนี้ไหมอ่ะ
ต้นไหน
ต้นต้นที่คล้ายๆต้นมะพร้าวกับเสาไฟตรงนั้นอะ
ทำไม
ต้นมะพร้าวแล้วก็มีเสาไฟตรงนั้นอะแล้วพี่ก็พยายามพยายามตรงมาแล้วก็พุ่งไปตรงนั้นอะ เนี่ยพี่จอดชะลอดิเห็นไหม
ตรงกลางหรือไม่กลาง
เออตรงแบบนี้แล้วก็แบบเอียงเอียงนิดนึงอะ เออ มันมัน มันเอียงเยอะไป
มันต้องเข้าตรงกลางนะ
พี่ลองดูดิ เฮ้ยไม่พอ ไม่พอไม่พอความเร็วน้อยไป
แต่มันมาถูกป่าวะ
อืม น่ะพี่พยายามเล็ง ไว้ โอ้ย ชนน่ะ
ยังไงอ่ะมันชนเนินแล้วมันกระเด้งก่อนอ่ะ ไงวะ
หักนิดนึง นี่นั่นแหละ พี่ต้องพยายามคุมเอาเองล่ะ
แล้วลวงไปเหินไหนต่อเนี่ย ตรงนี้ไม่เหินอะไรให้เล่นอีกแล้วเนี่ย
ไอ้นี้ไหมอะที่เป็นตัวอักษรอะใช่หรือเปล่าขับตรงไปเรื่อยๆไหม
ไม่ใช่
ได้ไหม
เอาเหินตุ๊กแก
อ๋อ
อ๋อไม่ขึ้นอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ
เอาใหม่ครับเขินเขิน เฮ้อเหินตุ๊กแกใหม่
อ่าฮะ
เฮ้ยมันเหินไงวะเอาลืมแล้วอ่ะลืมเหินแล้ว อ้าวตำรวจออกแล้วอ่ะไม่ต้องซ้อมแล้ว
ฮะใช่เหรอ
อืม
เอ้า
นี่ไง
นี่จึบ เฮ้ยสวยสวย
ขอโอเวอร์ใหม่ดี ตำรวจไม่มีแล้วดิพี่ เหงาเศร้าเลย
อืมจบแล้วอ่ะ
ไปไป go to ลบลิงก์ออกแล้วลบลิงก์ออก
เปลี่ยนประเทศเหรอ
ใช่
ขออนุญาตลบลิงก์ออกละฮะ
จบแล้วคอนเทนต์นะครับ
หนูลบออกแล้วพี่
เฮ้ยเหินได้แล้ว ไม่หมดแล้วเหรอ เปลี่ยนชื่อคลิปเดียวไทม์ได้ไหมวะมันต้องปิดไลฟ์ ฮะ
ไม่เป็นไรเปลี่ยนไปเลยก็ได้
มันมันต้องปิดไลฟ์ปะ
ไม่มั่นใจ มันแก้ไขได้ไหมอ่ะหนูไม่มั่นใจ
นี่
ตึงแล้วไง
แล้วไปไหนต่อวะต้องเหินออกไปไหนต่อดี ตายแล้วไม่มีเหินได้เล่น
มีคนถ่ายภาพ ตึกปูนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรถพังเว้ยกลับก่อน น้ำมันหมด ปักเข้าไว้หน่อยจำทางไม่ได้
มันมีคนไปหน้าสอนอเนี่ย
โอเคเจอแล้ว เติมน้ำมันก่อนดีกว่า
โอเค โอ้ยสภาพรถมันแบบ น่าเอ็นดูมาก
อือฮึ
สภาพรถคือไม่ไหวแล้วจ้าไม่ไหวแล้ว
ไป ขึ้นมา
แป๊บหนึ่งนะกำลังจะเปิดเพลง ยิ้มยิ้ม ยิ้ม แค่เธอมองมารอบตัวให้ดี
โอ้ยขับเร็วๆนะ
อุ้ยภาพใน stream พี่สวยจัง
เฮ้ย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 
ดูคลีนคลีน
เดี๋ยวที่หน้าตาคนนี้
เฮ้ย
ถ้าเขาไม่ใส่หน้ากากแล้วเหรอ อ๋อ
เฮ้ยทำไมหนู
ไป สวัสดีค่ะบ้าน
เฮ้ยคล้ายๆเพื่อนเราเลยเนาะ พี่ทักทายเขาหน่อยเราชื่ออะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
เก็บรถแล้ว
Little Bear ครับ Little Bear ครับ ใช่ครับพอดีเห็นแต่ง หมีน้อยอีกคนหนึ่ง นู่นนู่นหมีน้อยคนนู่นอันนี้ Little Bear พอดีแต่งตัวเหมือนเพื่อนเลยก็เลยแบบใช่
เหมือน
นึกถึง
สวัสดี
ยังไงเนี่ย
เพื่อนเลย
ครับ
เนี่ยชุดเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เหมือนกันเลยทรงผมด้วย ก็เลยแบบอุ๊ย
งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลย
ไม่ไม่ไม่ เพื่อนไม่ได้มาประเทศนี้ เพื่อนหายไปเรียนอยู่
เท่ไหมเท่ไหม
เฮ้ดิ
เฮ้ยเท่อยู่แล้วเหมือนเพื่อนเราเลย
แน่นอน
เออ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ไป เก็บรถไป
<laughs> โอเคสบายใจละ
ไปเร็ว
เอาชื่ออะไรเหรอนะ
ไม่รู้ ออกเลยนะ
โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้ไลฟ์อะ